ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ได้แต้ม สองหนึ่ง ได้แต้ม สามหนึ่ง ได้แต้ม สี่หนึ่ง เสิร์ฟ เลือกได้ยาว สองสี่ ได้แต้ม สามสี่ ออกขอนยางได้แต้ม สามห้า ขอนยางได้แต้ม หกสาม ขอนยางได้แต้ม เจ็ดสาม ขอนยางได้แต้ม แปดสาม สามเก้า เกมดี ขอนยางได้แต้ม
สำหรับคู่ต่อไปรอบรองชนะเตรียมตัวเลยนะครับคู่ต่อไปรอบรองชนะเลิศ ท่าขอนยางเอครับพบกับ
ครับผมเรามาชมเกมการแข่งขันครับในรอบแปดทีมสุดท้ายครับคู่สุดท้ายครับในการแข่งขันเซปัคตะกร้อวานรพิฆาตฮอนด้ายูเนี่ยนนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
การแข่งขันของคู่นี้ถือว่าเป็น ทีมที่ จะทีมใดจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมที่สี่นะครับหลังจากเราได้ไปสามทีมไปเลยครับ
รอบรองชนะเลิศใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศ
คะแนนอยู่ที่สี่ต่อสิบครับในเซตที่หนึ่งครับ คู่นี้ครับโรงเรียนปทุมราชวงศาครับจากอำเภอปทุมราชวงศาครับจังหวัด อำนาจเจริญนะครับในเสื้อสีเทาครับกางเกงสีดำนะครับเจอกับทางด้าน ท่าขอนยาง ทีมบีนะครับเป็นเสื้อสีแดงกางเกงสีดำนะครับและชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมครับโรงเรียนปทุมราชวงศาครับประกอบไปด้วยครับหมายเลขสี่ครับ นันทบุตรสุดจริงนะครับหมายเลขหกนะครับตำแหน่งตัวโชว์นะครับชินวัฒน์แสนบีครับหมายเลขห้าครับตำแหน่งเสิร์ฟครับพงศกรนนท์พละนะครับหมายเลขสองครับผู้เล่นสำรองครับเกียรติทัศน์ มะสมุทวีครับหมายเลขสามนะครับสุภวิทย์บุญวงศ์นะครับ แล้วก็ผู้จัดการทีมครับผอ.นิยมลักษณ์พรมนะครับและผู้ฝึกสอนครับนายอัตพลสุขทองนะครับส่วนทางด้านท่าขอนยางบีครับประกอบไปด้วยครับตำแหน่งตัวทำนะครับพิพัฒน์จตุเทนนะครับหมายเลขตำแหน่งตัวโชว์นะครับปักชัยศรีพิรมนะครับ แล้วก็ทางด้านตำแหน่งเสิร์ฟนะครับเป็นลพีพัฒน์โกษาเฉลียวนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสำรองครับพานุรุตเตชะผลครับและธนวัฒน์สมศิลป์นะครับ คะแนนอยู่ที่สิบเอ็ดต่อหกนะครับ ลพีพัฒน์ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ได้แต้มครับ จีไปใส่เท้าของณัฐบุตรสุดจริงนะครับ ผู้เล่นโรงเรียนปทุมราชวงศาครับ หกต่อสิบสองแต้มครับ เปลี่ยนจังหวะการเสิร์ฟครับเป็นทางด้านปทุมราชวงศาครับเสิร์ฟติดเน็ตครับ พงศกรนนท์พละนะครับ เป็นคะแนนของทางด้านท่าขอนยางทีมบีครับ หกต่อสิบสามแต้มครับ จังหวะเสิร์ฟลูกนี้ครับพลิกเน็ตลงไปครับโรงเรียนปทุมราชวงศาครับ เจ็ดต่อสิบสามครับไล่ขึ้นมาครับ เอาละครับลูกนี้ติดบล็อกเก็บไม่ได้ครับเป็นโอกาสของปทุมราชวงศาครับที่จะได้แต้มครับ แต่จังหวะขึ้นทำครับหลุดออกหลังไปครับเป็นคะแนนขึ้นแท่นเลยครับของท่าขอนยางทีมบีครับ อีกแต้มเดียวจะเกมครับ สิบสี่ต่อเจ็ดแต้มครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปครับเป็นแต้มของโรงเรียนปทุมราชวงศาครับ สิบสี่ต่อแปดครับ เอาละครับจังหวะเสิร์ฟไปยังเก็บไม่ได้ครับผู้เล่นของปทุมราชวงศาครับชินวัฒน์แสนดีครับ ส่งขึ้นมาครับให้กับณัฐบุตรสุดจริงครับทำแต้มได้ครับไล่ขึ้นมาครับยังไม่เกมนะครับสอง set point แล้วครับ และพิพัฒน์โกษาเฉลียวนะครับจะเสิร์ฟให้กับทางด้านทีมท่าขอนยางทีมบี set point ครั้งที่สามครับสิบสี่ต่อเก้าครับ ลพีพัฒน์ครับเสิร์ฟออกอีกแล้วครับอ้าวคะแนนของโรงเรียนปทุมราชวงศาไล่ขึ้นมาครับ
ยูเนียน สองพันยี่สิบ ครับ จุดประสงค์หลักของ การแข่งขันก็ คือ ให้เยาวชนนะครับได้มาสัมผัสนะครับสนามเซปัก
สิบต่อสิบสี่ครับ
นะครับที่ ใช้ทำการแข่งขันนะครับลีกสูงสุด
เอาละครับจังหวะเสิร์ฟครับเสิร์ฟออกไปครับแล้วก็จบเซตที่หนึ่งครับชัยชนะครับตกเป็นของทางด้านท่าขอนยางบีครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับเอาชนะไปได้ด้วยคะแนนสิบห้าต่อสิบแต้มครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับ
ที่พันตี
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับจุดประสงค์หลักครับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันก็คืออ่าจะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนครับได้มีโอกาสได้มาสัมผัสสนามที่ใช้แข่งขันจริงนะครับในตะกร้อไทยแลนด์ลีกหรือว่าลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับ
ครับได้มาแข่งขันนะครับที่สนามตะกร้อไทยแลนด์ลีก
แล้วก็ทางนี้ทางนั้นต้องขอขอบคุณทางด้านว่าที่พันตรีเผชิญลาภอินทรจันทร์ครับประธานสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญครับคุณวิเรเดชสมพิตาครับประธานสโมสร
ในการแข่งขัน เลย
ฮอนด้ายูเนียนครับและอาจารย์วรวุฒิวเพนครับหรือว่าครูหนุ่มครับผู้จัดการทีมสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้เยาวชนเลยครับได้เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศ
ใหม่ของเรา
ในสนามจริงเลยนะครับ
ได้เข้ามาแข่งขันในครั้งหนึ่งนะครับได้มาแข่งขันใน
เดี๋ยวผมขออนุญาตรันสกอร์แป๊บนึงครับ
ไทยแลนด์ลีกที่สโมสรตะกร้ออำนาจเจริญจัดขึ้น ถือว่า ทางผู้บริหารได้เล็ง ความสำคัญนะครับในจุดนี้ ส่วนปีหน้านะครับก็ส่วนประเภทหญิงนะครับก็จะจัดการแข่งขันนะครับเนื่องด้วย เวลาไม่เอื้ออำนวยนะครับ ทางนักกีฬาเซปักตะกร้อ
ตอนนี้ทีมที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะที่เรา ได้สี่ทีมแล้วก็คือท่าขอนยาง เอ ท่าขอนยาง เอ แล้วก็หนองยาม้า บี หนองยาม้า เอ ครับเข้าไปยืนรอแล้วนะครับ
ครับเยาวชนคนไหนที่สนใจก็สามารถมารับชมได้ที่สนามตรงนี้ได้เลย ส่วนถ้ามาไม่ได้นะครับก็สามารถนะครับเปิดดูโทรศัพท์นะครับต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะเป็นระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับว่าโมโนแม็กนะครับก็โหลดเข้าไปก็แค่นี้ก็สามารถดูได้ดูแบบฟรีๆนะครับไม่เสียตังค์นะครับก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ ช่องทางโมโนแม็ก ส่วนเพจเซปักตะกร้อก็จะถ่ายแค่บ่ายสามของวันเสาร์คู่แรกแค่นั้น
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับ เอาละครับผู้เล่นของปทุมราชวงศาครับเซตนี้แพ้ไม่ได้ครับต้องมานะครับถ้าแพ้เซตนี้คือจบเลยนะครับ
รอบรองชนะเลิศ
สกอร์แรกนะครับเป็นของทางด้านโรงเรียนปทุมราชวงศานะครับ
ชนะ หนองย่าม้าเอ ระหว่างปทุมราชวงศาก็พบกับท่าขอนยาง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับท่าขอนยางทีมบีครับเสิร์ฟติดเน็ตครับ ลาพีพัฒน์ครับ
ครับขึ้นไปก่อนครับหนึ่งเซต
เป็นคะแนนตีเอ่อขอไปครับเป็นคะแนนขึ้นนำครับของทางด้านปทุมราชวงศาครับเป็นสองต่อศูนย์
ถ้าอยากจะ เข้าไปสู่รอบต่อไปต้องชนะสถานเดียวครับเซตนี้เพื่อไป
ดูลูกเสิร์ฟของลาพิพัฒน์
ที่เซตที่
เสิร์ฟติดตาข่ายอีกแล้วครับเอาละครับ เออ เราอาจจะได้ดูเซตสามหรือไม่ครับมาลุ้นกันครับ
ส่วนเงินรางวัลนะครับ ทีมนะครับนอกจากถ้วย
สาม
ใบใหญ่ใบโต
คะแนนอยู่ที่สามต่อศูนย์ครับโรงเรียนปทุมราชวงศาเสิร์ฟไปครับยังเปิดไว้ได้ครับผู้เล่นของทางด้านเอาโดนบล็อกครับ มาแล้วครับปทุมราชวงศาครับ ไอบีเหตุผลครับมากับคำว่าไอบีเหตุผลครับปทุมราชวงศา
หนึ่งพันบาทนะครับก็ เป็นเงินสนับสนุนทีม
สี่ต่อศูนย์ครับพงศกรโดนพลาครับไปเลขห้าครับเสิร์ฟติดเนตครับลูกนี้ เป็นคะแนนตีไข่แตกครับของท่าขอนยางบีครับ จากมหาสารคามครับ สี่ต่อหนึ่งครับ พงศกรโดนพลาเสือไปลูกนี้ครับ จังหวะขึ้นทำครับ พิพัฒน์จตุเทนครับ ไล่ขึ้นมาครับแต้มท่าขอนยางบีครับ เซตที่สองครับของเกมการแข่งขันครับ
สามสี่
คะแนนอยู่ที่สองต่อสี่ครับ
ได้แต้ม
จังหวะเสิร์ฟครับออกข้างไปครับ เรามาดูคอมเมนต์แฟนๆครับที่ส่งเข้ามาครับคุณนุชาชุปโลบอกว่าน้องเวียหรือเกย์บอกว่าคุณแช่มสิตาบอกว่าท่าขอนยางสู้ๆครับ คะแนนอยู่ที่สองต่อห้าแล้วนะครับ จังหวะเสิร์ฟลูกนี้มายังเปิดนะครับจับหนึ่งสองสามครับแปะข้ามไปก่อนครับ มาครับเป็นโอกาสของท่าขอนยางบีครับจะทำได้หรือไม่ครับ จังหวะขึ้นทำลูกนี้ได้แต้มครับ ท่าขอนยางบีไล่ขึ้นมาครับ คุณเก็บตะวันส่งให้ฟ้างดงามบอกว่าเด็กหาปลาสู้ๆจ้านุชาลีชุบโลบอกว่าท่าขอนยางเจอกันในรอบชิงหรือเปล่านะ <laughs> ยังไม่แน่ครับ ลูกนี้เสิร์ฟได้แต้มครับ คะแนนของท่าขอนยางบีไล่ขึ้นมาครับ คุณฟิล์มตัวน้อยบอกว่าสู้ๆครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่แต้มครับ วงศกรโดนพลาครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับผู้เล่นของท่าขอนยางบีครับลูกทำลูกนี้ติดบล็อกครับ โอ้จังหวะขึ้นบล็อกของนันทบุตรสุดจริงครับหมายเลขสี่ครับเอาละครับไอบีเหตุผลครับ ต้องการ เซตนี้ครับเพื่อตีเสมอครับ
หก สี่
หกต่อสี่ครับ พงศกรโดนพลาครับหมายเลขห้าเสิร์ฟติดเน็ตครับ เป็นคะแนนครับของท่าขอนยางบี
หกห้า
หกต่อห้าครับ พงศกรเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับท่าขอนยางบีมีโอกาสที่จะทำแต้มครับเรียบร้อยครับ เป็นคะแนนตีเสมอครับ แต่เท่ากันอยู่นะครับที่หกต่อหกครับ นะครับจังหวะนี้ครับเป็นโอกาสและทำได้ครับขึ้นนำอีกรอบครับปทุมราชวงศานะครับไอบีเหตุผลครับหมายเลขสองครับ หกต่อเจ็ดครับ เอาละครับเสิร์ฟมายังเปิดหัวนะครับโอ้โหโดนตะกอน ขอไปครับพงศกรโดนพลาครับพยายามจะก้มปวดหัวครับลูกนี้ คุณ ลุชี่จุปโลบอกว่าขอบคุณแอดมินด้วยนะคะที่ไลฟ์สดให้ชมตลอดการแข่งขันขอบคุณครับอย่าลืมกดแชร์เสิร์ฟติดเนตครับ เอาละครับเป็นคะแนนของปทุมราชวงศาครับ คะแนนอยู่ที่แปดต่อเจ็ดนะครับ พงศกรโดนพลาครับเสือไปยังเปิดได้ครับจับหนึ่งสองขึ้นมาโอ้ชงไกลไปครับโดนบล็อกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ แต่ว่าบล็อกลงฝั่งตัวเองครับเป็นคะแนนตีเสมอครับของท่าขอนยางบี คุณกาซิดิต ถามว่าว่างานอะไรครับงานวานรพิฆาตฮอนด้ายูเนียนนะครับเซปัคตะกร้อเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับ จังหวะขึ้นทำครับ ถ่ายทอดสดจากสนามลังเย้าครับของสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญนะครับ วานรพิฆาตฮอนด้ายูเนียนนะครับก็ วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือเปิดโอกาสครับให้กับเยาวชนครับได้มาสัมผัสสนามแข่งขันที่แท้จริงนะครับของตะกร้อลีกสูงสุดของประเทศไทยครับ หรือว่าไทยแลนด์ลีกนั่นเองครับ จังหวะนี้ได้แต้มนะครับคะแนนของท่าขอนยางบีครับ สนามแห่งนี้ใช้เป็นการแข่งขันนะครับ ในตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะครับในวัน สุดสัปดาห์นี้ครับ สโมสรตะกร้ออำนาจเจริญครับจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของพญาไก่ฟ้าครับจังหวัดแพร่นะครับ ลูกนี้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือเปล่าครับ โรงเรียนปทุมราชวงศาครับเอา หมายเลข โอ้ขอไปครับเอาหมายเลขสองออกไปครับเขมทัศน์มะสมุทวีครับแล้วส่งณัฐบุตรสุดจริงลงมาครับหมายเลขสี่ครับ สิบต่อเก้าครับเสิร์ฟมายังเปิดนะครับจับหนึ่งสองขึ้นมานะครับจะเปลี่ยนเกมได้หรือไม่ครับไอบีเหตุผลครับโอ้ติดเน็ตครับ เป็นคะแนนของท่าขอนยางบีครับ ทำไมเขาไม่จัดรุ่นสิบแปดปีบ้างครับจักรพันธ์ทิมาชัย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องขออภัยครับเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ครับ คะแนนของทางด้านทีม ท่าขอนยางบีหนีออกไปอีกแล้วครับ เสิร์ฟใส่ตัวทำนะครับโดนนันทบุตรสุดจริงครับ เก้าต่อสิบสองครับ พงศกรโดนพละครับหมายเลขห้าเสิร์ฟติดเน็ตครับ เป็นคะแนนครับของท่าขอนยาง บี มีการขอเวลานอกครับทางด้านโรงเรียนปทุมราชวงศาครับ ดูสถานการณ์แล้วโอ้เซตนี้ต้องการแต้มแล้วก็ต้องการเซตนี้ครับเพื่อตีเสมอครับถ้า เซตนี้ไม่ได้ก็คือจบเลยนะครับ คุณภาวลินบอกว่า เอฟ ซี ท่าขอนยางครับสู้ๆครับ
ต่อไปรอบรองชนะเลิศ
คุณเฟฟินว่าสู้ๆครับ
เรียนท่าขอนยางพบครับจากสารคามพบกับ
มุมสูงไม่มาเลยครับแอด
จากร้อยเอ็ด
อ๋อคุณตีขนมหวาน
ชนะเลิศใครชนะ ก็ไป
ปทุมราชสู้เขาคุณจักรพันธ์ที่ประชัยสู้ๆเด็กหาปลา
รองชิงชนะเลิศ ห้าพันบาทรออยู่ ส่วนที่แพ้ก็ นะครับ ได้อันดับสามนะครับพร้อมเข้าเงินสะสมให้ไปหนึ่งพันบาท
ในรายการนี้ครับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับมีถ้วยเกียรติยศนะครับจากฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะครับแล้วก็เงินบำรุงทีมครับ คะแนนอยู่ที่เก้าต่อสิบสามครับปทุมราชวงศาครับจะไล่ขึ้นมาได้หรือเปล่าครับไอ้มีเหตุผลครับไล่ขึ้นมาได้ครับ
ยังไม่ยอมง่ายๆสำหรับปทุมราชวงศาครับอำเภอ บ้านใกล้เรือนเคียงของคณะเราเอง
พงศกรดลพละครับ สิบต่อสิบสามครับ
สิบสิบสาม
ไอมีเหตุผลครับลูกนี้ครับเสือไปยังเปิดได้ครับแล้วก็จังหวะขึ้นทำครับเรียบร้อยครับท่าขอนยางบีขึ้นแท่นครับ อีกแต้มเดียวจะเกมครับ
ขึ้นแท่นนะ
ถ้าอยากจะดูภาพให้สวยๆงามๆชัดเจนครับให้ตั้งค่าโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะครับแล้วก็หมุนโทรศัพท์ให้เป็นแนวนอนนะครับเราจะเห็นภาพที่สวยงามชัดเจนครับแล้วก็ป้าย scoreboard ที่คมชัดนะครับ สิบสี่ต่อสิบครับปทุมราชสู้ครับเป็นกำลังใจให้ครับคุณฟอร์เฟิร์นอ้าวยังอยู่ครับ match point ครั้งที่หนึ่งยังไม่เกมครับ
ยังไม่ยอมง่ายๆนะสำหรับปทุมราช
เอาละครับ match point ครั้งที่สองครับ
ท่าขอนยางก็จะปิดบัญชี
ท่าขอนยางมีครับสิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้ตัดหยอดมายังเปิดได้ครับเอาล้นไปแล้วครับเป็นโอกาสครับที่จะปิดเกมครับท่าขอนยางบีครับยังไม่เกมครับ เอาละครับไอบีเหตุผลครับยังได้ลุ้นต่อครับ
มีโอกาสสำหรับปทุมราชวงศา
อย่าลืมนะครับเข้าไปตั้งค่าโทรศัพท์เป็นแนวนอนครับแล้วก็ดูในแนวนอนครับสัญญาณภาพจะชัดเจนเลยครับสิบสี่ต่อสิบสองครับลูกนี้โอ้โหจบเกมไปเลยครับเออ ช็อตสุดท้ายพงศกรนนท์พละครับหมายเลขห้าครับ โอ้แล้วก็จบการแข่งขันไปเลยครับสองต่อศูนย์เซตนะครับชัยชนะตกเป็นของทางด้านท่าขอนยางบีครับจากจังหวัดมหาสารคามครับเสื้อสีแดงครับเอาชนะทางด้านโรงเรียนปทุมราชวงศาครับจากอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญไปนะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับตอนนี้เราได้ รอบตัดเชือกครับในสี่ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ